ในคืนวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที นายอนุทินชาญวีกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความคืบหน้าในการซ่อมแซมถนนสามเสนที่เกิดการทรุดตัวเป็นหลุมขนาดใหญ่บริเวณหน้าโรงพยาบาลชิรพยานโดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยและเจ้าหน้าที่จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลร่วมลงพื้นที่ด้วยเพื่อให้การช่วยเหลือและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด นายอนุทินได้ตรวจสอบจุดเกิดเหตุและรับฟังรายงานจากตัวแทนบริษัทรับเหมาที่รับผิดชอบโดยเขาได้กล่าวว่าทีมงานกำลังพยายามทำให้พื้นผิวถนนกลับคืนสู่สภาพปกติโดยเร็วที่สุด ขณะนี้ได้มีการเสริมคอนกรีตหลายร้อยคิวเพื่ออุดรอยรั่วและป้องกันไม่ให้ดินสไลด์เข้าไปในอุโมงค์หรือมีน้ำไหลเข้าไปอีก เขายังกล่าวเพิ่มเติมว่าหากสามารถปิดรอยรั่วได้สำเร็จอุโมงค์จะไม่ทรุดตัวลงไปอีกซึ่งหากเกิดการทรุดตัวขึ้นจะส่งผลกระทบตามมาอีกมากมาย โดยคาดว่าหากการเทคอนกรีตเสร็จตัวเสร็จและอุดรอยรั่วได้ครบถ้วนในคืนนี้จะมีการนำหินคลุกทรายมาถมในส่วนที่ยุบตัวเพื่อคืนพื้นผิวการจราจรให้ประชาชนสามารถสัญจรได้ตามปกติภายในระยะเวลาสองสัปดาห์ ในขณะเดียวกันการซ่อมแซมความเสียหายที่อยู่ใต้พื้นถนนจะดำเนินการตามวิธีการที่บริษัทรับเหมาใช้ในการก่อสร้างซึ่งจะทำให้รถสามารถวิ่งได้อย่างปลอดภัยโดยนายอนุทินได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของความปลอดภัยของประชาชนโดยขอให้มีการแก้ไขปัญหาทุกจุดที่มีความเสี่ยงแม้จะมีโอกาสเกิดอันตรายเพียงเล็กน้อยก็ตามเขายืนยันว่าความปลอดภัยของประชาชนต้องมาเป็นอันดับแรกและหากมีความเสี่ยงแม้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องทำให้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทันที อย่างไรก็ตามนายอนุทินได้กล่าวว่าโชคดีที่ในเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่เขายังเตือนว่าความโชคดีอาจไม่อยู่กับเราเสมอไป ดังนั้นจึงต้องมีความตื่นตัวและเตรียมพร้อมเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นเพื่อให้มั่นใจว่าประชาชนจะไม่ต้องเผชิญกับอันตรายมากไปกว่านี้ ในส่วนของสถานีตำรวจสามเสนนายอนุทินได้กล่าวว่าไม่ต้องกังวลเนื่องจากพื้นที่ที่ดินสไลด์ลงไปนั้นเป็นส่วนที่ไม่มีการก่อสร้างกำแพงกันดินและเขายังได้ขอบคุณนายสุชชวีสุวรรณสวัสดิ์วิศวกรและอดีตอธิการบดีของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารกระบากาศที่ได้ออกมาอธิบายให้ประชาชนเข้าใจถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากพื้นที่นอกกำแพงกันดิน สำหรับปริมาณดินที่จะใช้ในการถมเพื่อคืนพื้นที่และลาดยางบนพื้นผิวถนนนั้น คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คิว ซึ่งไม่ใช่จำนวนที่มากมายอะไรโดยนายอนุทินได้เน้นย้ำว่าต้องเร่งดำเนินการเนื่องจากขณะนี้ได้มีการปิดการจราจรทั้งหมดและผู้รับจ้างจะทำงานตลอดทั้งวันทั้งคืนเพื่อคืนพื้นผิวการจราจรให้เร็วที่สุด จากการสอบถามผู้จัดการโครงการนายอนุทินได้รับข้อมูลว่าไม่เกินสองสัปดาห์จะสามารถคืนพื้นผิวการจราจรได้ตามที่คาดหวังและเขายังได้กล่าวถึงความกังวลเกี่ยวกับสภาพอากาศว่าการเทคอนกรีตจะช่วยให้เซ็ตตัวแห้งได้แม้จะมีฝนตกก็จะไม่มีอะไรที่จะทำให้เกิดการสไลด์ลงไปแต่หากใช้เพียงทรายอาจมีโอกาสเกิดปัญหาได้ ดังนั้นจึงต้องพยายามลดความเสี่ยงให้มากที่สุดซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและมีเหตุผล